ดาบฟ้าฟื้น ของขุนแผน ได้ชื่อจาก บรรพชนลาว อาวุธวิเศษ ผีฟ้า พญาแถน เหล็กที่ใช้ตีดาบฟ้าฟื้น มีส่วนผสมเป็นเหล็กจากเหมืองสองแห่ง ที่ใช้เพื่อสร้าง พระราชกุฏภัณฑ์ และเหล็กจากยอดปราสาทของพระมหาราชวังนะครับ ขุนแผนเรียกดาบนี้ว่าดาบฟ้าฟื้น มีความหมายว่าฟ้าร้องก่อนฝนมา และเป็นชื่อหนึ่งของอาวุธ ในบรรดา พระราชกกุธภัณฑ์ที่ถวายในพระราชพิธีครองราชย์ของขุนบรม พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในตำนาน ไทยลาว นะครับ ขุนแผนยังบอกกับลูกชายว่า อันฟ้าฟื้นเล่มนี้ดียิ่งนัก ดาบอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเลย ตัวพระแสงทรงองค์กษัตริย์ ไม่เทียมทัดของเราดอกเจ้าเอ๋ยนะครับ ส่วนอาจารย์สุจิตวงศ์เทศ ท่านได้เขียนถึงดาบฟ้าฟื้น ว่าได้ชื่อมาจากบรรพชนลาวนะครับ ท่านบอกว่า ฟ้าฟื้น ในชื่อดาบฟ้าฟื้นของขุนแผนมีร่องรอยให้น่าเชื่อว่ามาจากชื่อปู่ฟ้าฟื้นในตำนานผีบรรพชนของกษัตริย์หรือเจ้านายเมืองน่านนะครับ ซึ่งมีลำดับรายชื่ออยู่ในจารึกพบที่เมืองสุโขทัย ดาบฟ้าฟื้นหมายถึงดาบหรืออาวุธวิเศษที่ ผีฟ้าพญาแถน สร้างคืนกลับขึ้นใหม่ในสถานการณ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ฟ้าฟื้นยังหมายถึงเทวดาสร้างคืนกลับ ขึ้นใหม่ ฟ้า หมายถึงเทวดา แถน ฟื้นแปลว่าคืนกลับ พลิกกลับขึ้นมาสร้างใหม่ นะครับ ปู่เมืองน่านหลานเมืองสุโขทัย จารึกที่มีชื่อปู่ฟ้าฟื้น ซึ่งเป็นจารึกหลักที่ 45 เรียกกันด้วยภาษาปากว่าจารึกปู่สบถหลาน หรือปู่หลานสบถกัน พบที่วิหารสูง วัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัยนะครับ เนื้อหาสาระสำคัญของจารึกปู่สบถหลานเกี่ยวกับคำสัตย์สาบานที่ทำขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1935 ว่า จะไม่รบพุ่งรุกรานกันระหว่างเครือญาติสองราชวงศ์ คือ ราชวงศ์เมืองน่านผู้เป็นปู่ กับราชวงศ์เมืองสุโขทัยผู้เป็นหลานนะครับ น่านหลวงพระบาง เมืองน่านกับหลวงพระบางเป็นเมืองเครือญาติใกล้ชิดสนิทสนมมาแต่ยุคแรก ราวพุทธศักราช 1700 นะครับ ตำนานของลาวเล่าว่า เจ้าฟ้างุ่มหนีความขัดแย้งทางการเมืองในหลวงพระบาง ไปตายอยู่เมืองน่านนะครับ ส่วนเมืองน่านอยู่ฝั่งขวาแม่น้ำโขงในไทยนะครับ ส่วนเมืองหลวงพระบางอยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงในลาว แล้วเชื่อมโยงเป็นเครือญาติไปถึงเมืองเถนในเวียดนาม